สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาผัดหอยกันพี่น้อง หอยเก็บมาเมื่อวานนะพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง เครื่องปรุงมีหยังแหน่พี่น้อง ไป เครื่องปรุงกันพี่น้อง ผัดหอยวันนี้นี่หอยพี่น้อง เนี่ยหอยงมมาเมื่อวานพี่น้อง โหระพาและเครื่องปรุงพี่น้องเอาแบบบ้านๆเนี่ย พริกแห้งพี่น้องบางคนสิถามว่าคือบ่ใส่พริกสด พริกแห้งมันหอมกว่าไหมพี่น้อง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปลวกเพื่อสิแกะเอาไว้ทาลาบพี่น้อง ถ้าแกะน้อยๆเอาไว้ทาลาบ ไปเบิ่งพี่น้องดังไฟแล้วครัวบ้านๆพี่น้องเตาบ้านๆนี่ล่ะอืม ไปเบิ่งพี่น้อง ว่าหน้าตาของผัดหอยเราจะเป็นยังไงวันนี้พี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเครื่องปรุงไปพี่น้อง ใส่พริกไปพี่น้องเลยเนี่ยขวดมันหอมจังหน่อยพี่น้อง แล้วก็ใส่หอยลงไป หมูว่าสูตรไผก็เฮ็ดจะได้กันเนาะพี่น้อง แต่สูตรเจ๊น้อยทำอย่างนี้จ้าพี่น้องผัดหอยลาย แล้วเราก็จะใส่ หอยลงไปผัดเลยจ้าพี่น้อง นี่ ใส่หอยลงไปผัดเลยพี่น้อง ซอสหอยพี่น้อง โอ้ก็ใส่กันบ่แต่ว่าเจ๊น้อยใส่ด้วยพี่น้องอันนี้ ซอสหอยใส่ลงไปพี่น้องอืม ต่อไปก็ รสดีพี่น้องใส่รสดีลงไป ใส่รสดีลงไปพี่น้องนี่ โอ้บางคนเราคือใส่หลายแทนสิบ่เข้มบ่ก็บ่รู้เลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องอันนี้ของแท้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องนี่ บ่ต้องใส่หลายรสดีมันก็มีอยู่แล้วนะพี่น้องพอพี่น้องใส่นี่เนาะ ไปคนต่อพี่น้อง เอ๊บอืม อืมไม่น้ำลายครับพี่น้องเอ้ยเลย อืม อืม เดือดเลยพี่น้องอืม เนี่ยพี่น้อง แล้วเราก็จะใส่ ผักโหระพาพี่น้องใส่โหระพามาบัดเนี่ย ตั้งก่อนพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง คั่วบานๆเลยพี่น้องเนี่ยคั่วบานๆเลยเด้อ เนี่ยพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอาไปเทใส่ถ้วยกันพี่น้องเทใส่ถ้วยใส่จาน เอาไปเทใส่ถ้วยจานมันไป มาพี่น้องแล้วแล้ว โอ้ย นี่พี่น้องผัดหอยของเจ๊น้อยสภาพแบบนี้แหละพี่น้องอาหารบ้านๆพี่น้องหากินตามไร่ทุ่งนาแต่เราเมื่อยก็ลงคลองไปงมบักหอยมาผัดพี่น้องเนี่ยเนี่ยเบิ่งมันหลุดออกจากเปลือกมันเป็นหยังพี่น้องบ่ได้ตัดหยังเลยเอาแบบชัดๆบ่ต้องแต่งเติมหยังเลยพี่น้องเนี่ยอันนี้กินข้าวกับข้าวร้อนๆพี่น้องผัดหอยแล้วก็มากินกับข้าวพี่น้องข้าวร้อนๆจ้านี่มาพี่น้องมากินด้วยกันมาเด้ออืมอืมนี่พี่น้องอืมมันหลุดออกแล้วพี่น้องละมือเอาหัวละใบหัวละพาหน่อยสิสีสันดูดีขึ้นนิดนึงอืมอืมมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันมาเด้อกินข้าวกับผัดหอยพี่น้องเนี่ยเนี่ยอ่ำๆพี่น้องแซ่บๆมาเด้ออืมอร่อยพี่น้องแค่นี้เลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องแค่นี้ละครับสวัสดีครับพี่น้องพ้อกันใหม่พี่น้อง